สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่หยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นตอนที่สามแล้วก็เป็นตอนจบแล้วของหนังสือที่ชื่อว่าเชื่อเถอะอย่าเยอะเกิน หนังสือที่จะช่วยให้เราเนี่ยมองให้ออกว่าอะไรที่เราควรจะใส่ใจและอะไรที่เราควรจะปล่อยมันไป เล่มนี้ก็เขียนโดยดอกเตอร์ริชาร์ดคาร์สันนะครับแล้วก็แปลโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะนะครับ บทแรกนะครับที่ผมเลือกมาวันนี้ก็คือทำใจให้สงบครับ บทนี้เนี่ยพูดถึงการทำสมาธิเพื่อให้คุณเนี่ยเกิดความผ่อนคลายแล้วก็ความสงบสุขในจิตใจนะครับก็พื้นฐานของการทำสมาธิเนี่ยก็คือการทำใจให้ว่างในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบนะครับหลับตาลงแล้วก็เพ่งความสนใจไปที่ลมหายใจเข้าแล้วก็ออกนะครับแล้วก็เมื่อใดก็ตามที่คุณเผลอมีความคิดเรื่องต่างๆเนี่ยมันผุดเข้ามาในจิตใจนะครับก็ให้คุณเนี่ยค่อยๆปล่อยให้มันผ่านไปนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงความสนใจเนี่ยกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับว่าการทำสมาธิเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเคล็ดลับในการฝึกเนี่ยก็คือให้อ่อนโยนต่อตัวเองนะครับมั่นคงแล้วก็อย่าหมดกำลังใจนะครับเวลาแค่ไม่กี่นาทีต่อวันเนี่ยจะส่งผลมหาศาลเลยกับคุณแน่นอนครับก็อันนี้เนี่ยก็หนังสือหลายๆเล่มนะครับในปัจจุบันเนี่ยครับเขาก็พูดถึงเรื่องของการฝึกสมาธิว่ามันทำให้เราเนี่ยเทียบกับเวลาที่ใช้ไปเนี่ยครับได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะครับก็ลองทำกันดูได้นะครับบทถัดมาครับสืบเนื่องกันนะครับก็คือเรื่องของการฝึกโยคะครับผู้เขียนบอกว่าแม้ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยโยคะจะเป็นเรื่องของทางร่างกายนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันให้ประโยชน์กับเราทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับในด้านร่างกายเนี่ยโยคะช่วยให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็สร้างความยืดหยุ่นแล้วก็คล่องตัวให้กับเราส่วนในด้านจิตใจนะครับมันช่วยให้เราเนี่ยลดความตึงเครียดลงทำให้คุณเนี่ยมีสมดุลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยแล้วก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยครับผ่อนคลายแล้วก็สงบนะฮะผู้เขียนครับเขาก็เล่าถึงตัวเองว่าหลังจากที่เขาทำโยคะมาแล้วเนี่ยครับโยคะเนี่ยมันมีความสำคัญกับเขามากเลยมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหนุ่มขึ้นแล้วก็มีพลังนะฮะอีกทั้งการที่เขาทำโยคะเนี่ยมันยังเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับลูกได้นะครับแทนที่ว่าเขาเนี่ยจะไปนั่งดูทีวีนะฮะอันนี้ส่วนตัวของผมนะครับก็ไม่เชิงทำโยคะครับผมเนี่ยจะทำการยืดเส้นเป็นประจำเลยทุกวันนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าแบบปวดหลังเพราะว่าอุ้มลูกนะครับหลังจากลองทำท่าโยคะนะครับไม่ใช่ท่าโยคะนะครับเป็นการยืดเส้นกึ่งๆคล้ายๆโยคะนะครับโอ้โหการปวดหลังเนี่ยครับก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะครับแถมยังรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยนะครับก็เลยทำเป็นประจำทุกวันเลยนะครับก็คิดว่าการที่ ผู้เขียนเนี่ยครับเขาเชื่อมโยงโยคะเนี่ยครับกับการทำสมาธิเนี่ยครับอาจจะเป็นการทำโยคะสัก ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ย นอกจากจะช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วเนี่ยครับ ระหว่างที่เล่นโยคะเนี่ยครับก็จะช่วยแบบเหมือนกับเป็นการกึ่งในการทำสมาธิเนี่ยไปในตัวด้วยเพราะว่าการทำโยคะเนี่ยครับจากที่เคยอ่านมานะครับ ต้องมีการแบบ หายใจที่ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น คล้ายๆกับเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยในตัวนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว บทถัดมาครับพูดถึงการเลิกโทษคนอื่นนะครับก็คือ ตัวคุณเนี่ยครับ ไม่อาจที่จะสงบสุขได้เลยในขณะที่กำลังโทษคนอื่นอยู่นะครับ ตัวเราเองเนี่ยมีหน้าที่สำคัญเลยก็คือต้องรับผิดชอบความสุขของเราเองครับ เขาก็แนะนำว่าให้ลุกขึ้นมาแก้ปัญหานะครับ แทนที่จะเอาแต่ว่าไปโทษคนอื่นนะฮะ ลองสังเกตพฤติกรรมของคุณดูนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆรอบๆตัวคุณนะครับ เมื่อบ้านรกเนี่ยแทนที่คุณจะไปบ่นว่าเอ้ยใครทำรก ก็ให้ลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านนะครับ เพราะบ่นไปเนี่ยบ้านมันก็ไม่สะอาดขึ้น การโทษคนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าใช้พลังใจมหาศาลเลย การคิดว่าคนอื่นเนี่ยทำให้ ชีวิตฉันเนี่ยแย่ ก็จะเป็นการทำให้คุณเครียดครับแล้วก็ความเครียดเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยนะครับ การกล่าวโทษคนอื่นเนี่ย จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยครับรู้สึกว่าไร้อำนาจในชีวิตของตัวเอง เพราะว่าความสุขของคุณเนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนอื่นครับ ทีนี้เมื่อเราลองเลิกโทษคนอื่นดูนะครับคุณก็จะได้อำนาจเนี่ยกลับคืนมา คุณ จะกลายเป็นผู้เลือกครับ ก็ลองเลิกโทษคนอื่นดูนะครับแล้วชีวิตของคุณเนี่ยก็จะสนุกสนานแล้วก็ จัดการชีวิตของคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ บทถัดมาครับพูดถึงการเปลี่ยนเป็นคนตื่นเช้าครับ หลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงนะครับก็ต้องมีชีวิตที่เร่งรีบครับรีบตื่นรีบกินรีบไปทำงาน และสุดท้ายก็กลับบ้านมาในสภาพที่เหนื่อยล้ามากๆเลย บางคนนะครับที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทั้งวันไปกับลูกเลยครับ คนเหล่านี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกันก็คือรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ มักจะแก้ปัญหาด้วยการ นอนให้มากๆครับคิดว่ามันจะช่วยทำให้หายเหนื่อยล้าได้ แต่คำถามก็คือ มันช่วยเราจริงๆหรือเปล่าครับ จริงๆแล้วคุณเนี่ยอาจจะขาด ความพึงพอใจในชีวิตก็เป็นได้ครับไม่ได้ขาดเวลานอนนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าถ้าเกิดว่าเราลอง นอนน้อยลงสักนิดนึงนะครับอาจจะช่วยได้นะครับก็คือนอนน้อยลงแล้วก็ ตื่นให้เช้าขึ้นครับอาจจะสักหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ ผู้เขียนก็เล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยเขานอนตื่นตีสี่นะครับ เขาเนี่ยมีเวลาที่จะนั่งดื่มกาแฟเงียบๆคนเดียว ฝึกโยคะ แล้วก็ทำสมาธิครับจากนั้นเนี่ย ก็ไปนั่งเขียนหนังสือสักครู่หนึ่งนะครับ แถมนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเวลาพอที่จะนั่งอ่านหนังสือที่ชอบได้สัก หนึ่งถึงสอง บท หรือในบางวันเนี่ยก็อาจจะนั่งนิ่งๆโดยไม่ทำอะไรเลยสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ผู้เขียนบอกว่าเนี่ย นับเป็นเวลาของเขาอย่างแท้จริงเลยนะครับแน่นอนไม่มีเสียงโทรศัพท์ไม่มีใครมาตามงานลูกก็ยังไม่ตื่นนะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ทุกคนตื่นแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกราวกับว่าเขาเนี่ยมีความสุขมาทั้งวันแล้ว อิ่มนะครับรู้สึกอิ่มใจพอใจ เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำเนี่ยไปหมดแล้ว ก็ฟังแล้วก็น่าลองทำตามดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้แล้วคุณนอนไม่พอเนี่ยครับผู้เขียนก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยลองเข้านอนให้เร็วกว่าเดิมดูครับ วางมือถือปิดทีวีนะครับแล้วก็นอนให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะตื่นได้เช้าขึ้นครับ บทถัดมาครับชื่อว่า พยายามเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ สมมุติว่าคุณ กับเพื่อนของคุณเนี่ย คุยกันในเรื่องการเมืองนะครับ แต่ว่าคุณกับเพื่อนเนี่ยมีความเห็นความชอบคนละแบบครับ แทนที่คุณนะครับจะไปเปิดโหมดป้องกันตัว หรือว่าป้องกันแนวคิดของคุณโดยอัตโนมัติเนี่ยแล้วก็สุดท้ายไปจบลงที่การทะเลาะกันกับเพื่อนเนี่ยครับเถียงกัน ให้คุณลองคิดดูครับว่า เอ๊ะในเหตุการณ์แบบนี้ เราเนี่ยจะสามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากมุมมองของคนอื่นได้บ้างนะครับอย่างเช่นคุณเนี่ยครับลองถามเพื่อนคุณว่า ไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิ ว่าทำไมถึงคิด แล้วก็เชื่อแบบนั้น คุณก็จะได้รับฟังมุมมองที่เป็นมุมมองที่แตกต่างจากคุณครับ รวมถึงเป็นการฝึก การเป็นผู้ฟังที่ดี ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เมื่อคุณเข้าใจถึงมุมมองของอีกฝ่ายเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์มากมายเลยครับ อย่างแรกก็คือ ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆทำให้ตัวคุณเนี่ยมีมุมมองที่กว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองก็คือ เมื่อคนที่คุณเนี่ยคุยด้วยนะครับรู้สึกว่ามีคนรับฟัง โดยที่แม้จะเป็นความเห็นที่แตกต่างอยู่คนละด้านกันเนี่ย เขาก็จะรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็เคารพในตัวคุณมากขึ้นครับ มากกว่าการที่คุณเนี่ย เอาแต่ปกป้อง แนวคิดแล้วก็ความเชื่อของตัวเองครับ และสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยดูเป็นคนที่น่าคุยด้วยมากยิ่งขึ้นครับ บทถัดมาครับชื่อว่า ถ้ามีใครโยนลูกบอลมาคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องรับก็ได้นะฮะ เราเนี่ยมักจะมี ความชอบที่จะเข้าไปยุ่งกับปัญหาของคนอื่นครับ เมื่อใครบางคนโยนความวิตกกังวลใส่คุณ คุณก็ทึกทักเอาเองว่าคุณเนี่ยต้องรับมันแล้วก็ต้องตอบสนองกับมันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีเพื่อนโทรมาว่าเนี่ยฉันเนี่ยจะบ้าตายอยู่แล้วเพราะว่าแม่ของฉัน แทนที่คุณ จะตอบกลับไปนะครับ ก็อาจจะพูดกลับไปว่าขอโทษจริงๆแต่ฉันเนี่ยไม่รู้จะแนะนำอะไรนะครับ คุณเนี่ย ไม่ต้อง ตอบหรือว่าไม่ต้องไปรับลูกบอลทุกลูกก็ได้นะครับแล้วก็ไปพยายามช่วยแก้ปัญหา จากนั้นเนี่ยก็จะต้องมาเครียด ว่าตัวเองเนี่ยทำงานไม่ทันส่งนะครับไม่ทันกำหนดส่งนะครับ ให้คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะปล่อยลูกบอลเหล่านั้นเนี่ยให้ตกพื้นโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปรับมันนะครับ เพื่อนของคุณสุดท้ายแล้วครับเมื่อคุณไม่รับโทรศัพท์ หรือว่าไม่ได้คุยกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไปหาคนอื่นต่อนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยห้ามรับลูกบอลเลยนะครับ แต่ผู้เขียนเนี่ยต้องการจะบอกว่ามันเป็นการ ตัดสินใจของคุณนะครับ แล้วก็เขาเนี่ย ไม่ได้แนะนำให้คุณเนี่ยเป็นคนใจแคบนะครับ แต่ให้ลองนึกดูครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ยต้องรับลูกบอลจากคนอื่นเนี่ยมากขนาดไหน ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยคิดหรือไม่เคยนับก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณลองนับดูเนี่ยครับ คุณก็จะรู้ตัวว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ย ไปรับลูกบอล ก็คือเป็นการรับความวิตกกังวลรับปัญหาเนี่ยจากคนแปลกหน้าเนี่ย เยอะมากกว่าที่คุณเนี่ยเคยคิดไว้มากมายเลยครับ ลองนับกันดูนะครับ บทสุดท้ายนะครับของหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่าใช้ชีวิตให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ แน่นอนไม่มีใครรู้หรอกครับว่าตัวเองเนี่ยจะตายเมื่อไหร่นะครับแต่เราเนี่ยกลับ ทำตัวเรากับว่าเราเนี่ยมีชีวิตเป็นอมตะครับเราเนี่ย ผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่สำคัญที่เราต้องทำสิ่งที่เราเคยใฝ่ฝันเอาไว้สิ่งที่เราอยากทำ รวมไปถึงการที่เราเนี่ยปล่อยให้คนรักเนี่ยต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราเนี่ยก็คอยหาเหตุผลหรือว่าข้ออ้างเนี่ยมาผลัด คนรักคนรักของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ โดยคุณเนี่ยครับกลับเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ได้สำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆนะครับผู้เขียนเนี่ย เขาก็แนะนำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตในแต่ละวันเหมือนกับว่ามันเนี่ย เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของคุณบนโลกใบนี้ครับ ชีวิตนั้น สำคัญเกินกว่าจะจริงจังกับมันมากเกินไป อย่าไปเสียเวลา กับเรื่องเล็กๆครับ ก็อันนี้ก็เป็นบทสุดท้ายนะครับของหนังสือเล่มนี้ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จริงจังกับชีวิตนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะครับและแถมช่วงนี้ก็เครียดครับเพราะว่าการระบาดของโรคโควิดนะครับการทำงาน work from home การทำงานบ้านการต้องทำกับข้าวกินเองนะครับการที่ลูกต้องเรียนหนังสือออนไลน์นะครับก็ ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยครับเล่มนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณลองอ่านดูครับมันต้องมีอย่างน้อยเลยสัก สองถึงสาม บทนะครับที่ช่วย เยียวยาจิตใจของคุณนะครับให้รู้สึกดีขึ้นได้นะครับ สุดท้ายครับก่อนจะจบก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับแล้ว เราพบกันใหม่ ใน อี พี หน้ากับ หนังสือนะครับที่ผมจะเลือกมาเล่าให้ฟังสำหรับใน อี พี นี้ครับสวัสดีครับ